คลิปนี้พาเพื่อนๆมาส่องโมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องลิซ่าบนเวทีงานแฟนมีตที่ฮ่องกงนะคะ เรียกได้ว่าส่งท้ายอย่างยิ่งใหญ่อลังการ dress code ก็คือเป็นดอกลิลลี่นั่นเองนะก่อนหน้านี้ค่ะทางบ้าน ห้าเจ็ดห้าแปด บ้านบาจีของน้องลิซ่านะคะ ก็เข้าไป support โดยการอุ้ยโปรเจกต์ใหญ่มากนะมีซุ้มดอกไม้ของแจกมากมายเลยเลยค่ะ และก็ที่สำคัญนะคะเรียกได้ว่าขาดมิได้เลยนั่นก็คือเป็นกิจกรรมช่วงท้ายนะคะ ที่แฟนคลับเนี่ยตั้งใจทำให้กับน้องลิซ่าล่าสุดค่ะเอ็กก็เลยจะพาเพื่อนๆมาชมโมเมนต์นี้ก็คือเขามีแบนเนอร์ไปให้น้องลิซ่าถือเนาะเป็นป้าย China ห้าเจ็ด นั่นเองค่ะ โดยเป็นการร่วมมือร่วมใจกันกับ ห้าแปดห้าเจ็ด แหละจะสนับสนุนน้องลิซ่านะคะ และก็สำเร็จ คือตอนแรกเนี่ยกิจกรรมเข้าไปไม่ถึงนะเพื่อนๆ แต่ว่าล่าสุดก็สำเร็จแล้วล่ะค่ะ ออกมาเป็นคลิปเหล่านี้นะคะ ที่แอดเมาส์อยู่นี่นะ น้องลิซ่ามีการถือป้ายแบนเนอร์นะคะ แล้วก็ทุกคนก็ชูป้ายขึ้นเรียกได้ว่าทุกคนรักน้องลิซ่ามากๆนะคะ แฟนคลับทั่วโลกต่างรอ support น้องลิซ่ามากๆ และก็มีภาพน้องลิซ่าค่ะถ่ายภาพกับแบนเนอร์ชูป้าย และก็พี่ๆแฟนคลับด้านหลังก็คือสวยมากๆเลยถือแล้วก็ชูขึ้นแบบนี้นะคะเรียกได้ว่าปังมากๆ คือสวยงามมากจริงๆค่ะ และก็นอกจากนี้อีกหนึ่งป้ายนะคะ ก็จะเป็นป้ายนี้ที่น้องลิซ่าถือน้องลิซ่าก็นั่งจับแก้มพองเลยนะคะ น่ารักมากๆ
Okay, ready? Ready, three, two, one.
และนอกจากนี้นะคะก็จะมีโมเมนต์ช่วงขออนุญาตเมาท์มอยว่าอ่ะเป็นเค้ก ROCKSTAR นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้แน่นอนค่ะว่าน้องลิซ่าเนี่ยมีอาการไม่สบายนั่นเองนะเพื่อนๆนะแล้วก็มีเสียงแหบๆนะคะ แต่ว่าน้องลิซ่าก็คือเป็น star ROCKSTAR จริงๆนะคะขอบคุณที่น้องทุ่มเทและก็เต็มที่ไม่ว่าจะป่วยแค่ไหนก็ตาม และน้องเนี่ยก็บอกในแฟนมีตนะว่าน้องลิซ่าขอโทษแฟนๆค่ะ ที่ไม่ได้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดของน้องในงานแฟนมีตที่ฮ่องกงนะคะ น้องขอโทษจริงๆ แต่ก็จะพยายามให้มันออกมาได้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้น้องลิซ่าเก่งมากๆแล้วค่ะทำได้ดีที่สุดแล้วนะคะ
Hong Kong as well. So, well, we we have one more song left, so let's enjoy this moment together, okay?
คืออันนี้ผิดถูกประการนี้ก็ต้องกราบขออภัยนะ พอดีแอดก็คือมีการเล่าโมเมนต์ต่อจากแคปชั่นของแม่แม่แฟนคลับที่มีการหวีดคลิปนี้นั่นเองค่ะเพื่อนๆ ก็ประมาณว่าน้องลิซ่านี่ขอโทษแฟนๆนั่นเองนะ เพราะว่าน้องก็บอกว่ารู้สึกเศร้าที่ร่างกายของน้องเนี่ยไม่ดีจนถึงช่วงสุดท้ายขอโทษนะทุกคน ฉันอยากจะแสดงให้ดีที่สุดเพื่อฮ่องกงเช่นกันนะ อะไรแบบนี้ค่ะ เอาล่ะน้องลิซ่าคะการแสดงของน้องในงานแฟนมีตอัพที่ฮ่องกงก็คือไม่มีอะไรติเลยค่ะ เพราะว่าดีมาเสมอแล้วก็ดีมากๆเลย ก็หวังว่าน้องลิซ่าจะได้พักผ่อนให้เต็มที่แล้วก็ขอให้แบบว่ารอบหน้าในอนาคตนะนะจะมี world tour อะไรก็ตามแต่แบบว่าเว้นวันหน่อยดีไหมคะลูกอืมดีไหมแบบสามวันทีอย่างนี้หรือเปล่าเพื่อนๆแต่เท่าที่ดูน้องลิซ่ามาน้องก็มีการหวีดแป๊บๆน้องลิซ่าก็ต้องเดินทางไปประเทศนั้นประเทศนี้แล้วนะคะทำให้มันมีเวลาพักผ่อนน้อยมากๆเลยแม้ว่าจะนอนบนเครื่องก็ตามค่ะน้องลิซ่าก็เก่งมากๆซึ่งการแสดงของน้องลิซ่านะคะ ทุกคนจะได้เห็น perform ต่างๆ ก็คือไม่มีตกไม่มี drop เลยนะคะแม่ กี่เพลงไปแล้วคะLALISA เพลง Money Rockstar New Woman Money For ค่ะ ไม่เคยตกไม่เคย drop เลยนะคะน้องลิซ่าเก่งที่สุดแล้ว อันนี้แอดภาคภูมิใจในตัวของน้องลิซ่าที่สุด และก็โชว์วันนี้ไม่มีขาดตกบกพร่องเลย แล้วก็ได้เห็นว่าน้องลิซ่าโคตรอึดที่มาป่วยเอาตอนแฟนมีตสุดท้ายเพื่อนๆทัวร์มาตั้ง ห้า ประเทศนะคะแม่ ดังนั้นน้องลิซ่าเก่งที่สุดไม่ต้องขอโทษนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ขอให้น้องลิซ่านี่ได้พักผ่อนเยอะๆ คือว่าไม่เฉพาะแค่คนที่เข้าร่วม เจ็ดหมื่น คนนะคะ ที่ผ่านมา ห้า ประเทศเนาะสำหรับแฟน meet up ของน้องลิซ่านะคะ แต่ลิลลี่ทั่วโลกต่างรับรู้และก็สัมผัสได้ถึงความตั้งใจได้รับความสุขและก็ความภาคภูมิใจในศักยภาพแฟนมีตทั้ง ห้า รอบที่สำเร็จอย่างงดงามน้องลิซ่าก็โปรดรักษาสุขภาพให้กำลังกายกำลังใจที่ดีนะคะ เพื่อสร้างความสุขให้พวกเราต่อไปนะคะ แล้วก็แฟนคลับจะอยู่เป็นกำลังใจให้กับน้องลิซ่าเช่นกันนะ
The best performance ever. <laughs> Oh, I'm just, I'm just kinda sad that my condition is not good till the end. I'm, I'm sorry, guys. I really wanna show, um, <laughs> my best for Hong Kong as well.